ปลูกเมลอนทำอย่างไรให้เมลอนหวานนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการ เพาะเมล็ดนะครับ ต้องเพาะเมล็ดให้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ ย้ายปลูก หลังจากนั้นเราก็ต้องดูแลนะครับบำรุงนะครับ ดูแลให้เขามีความสมบูรณ์ในด้านของลำต้นใบนะครับ เมื่อลำต้นใบสมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะออกแขนง ออกมาได้สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ผลก็จะสวยแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกระบวนการสุดท้ายก็คือการทำหวานนะครับ ก็คือหลักการก็คือ เราให้สูตรการทำหวานโดยการย้ายน้ำตาลจากใบนะครับ ที่มันเก็บสะสมไว้นะครับ มาที่ผลเมลอน ความหวานก็คือ เราต้อง ประคองไม่ให้ต้นเมลอนตายนะครับ ก่อนที่กระบวนการทำหวานจะทำการเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าแบบนี้นี่คือหวานแน่นอนนะครับ ก็จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่มันต้องพูดเป็นหลักวิชาการมากกว่านี้ แต่ผมพูดให้มันเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ว่าทำให้มันสมบูรณ์แข็งแรงก่อน หลังจากนั้นก็คือ ให้สูตรการทำหวานทางรากและก็ทางใบเพื่อย้ายน้ำตาลจากต้นและใบมาที่ผล เมื่อกระบวนการเสร็จสิ้นก็คือหวานแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ